ในไตรภูมิพระร่วงกล่าวถึงการกำเนิดมนุษย์ไว้ว่า ผู้หญิงทุกคนที่จะตั้งครรภ์ได้ เมื่อจะเกิดการปฏิสนธินั้นจะต้องเป็นระยะที่หมดประจำเดือนแล้วเจ็ดวัน และถ้าตั้งท้องแล้วจะไม่มีประจำเดือนอีก ส่วนผู้หญิงที่ไม่สามารถมีลูกได้ เป็นเพราะกรรมของผู้มาเกิดนั้นเป็นเหตุให้เกิดลมในท้องพัดครรภ์ให้แท้งตาย
เริ่มปฏิสนธิ เมื่ออสุจิตัวใดตัวหนึ่งเข้าไปผสมกับรังไข่ได้แล้ว ก็จะเริ่มเกิดการปฏิสนธิเป็นกาลละเซลล์ขนาดเล็ก กาลละ ขนาดหนึ่งส่วนเท่ากับสองร้อยห้าสิบหกของเส้นผม เจ็ดวันผ่านไป จะเกิดเป็นน้ำล้างเนื้อเรียกว่าอัมพุทะ ขึ้นในช่องท้อง
สิบสี่ วันผ่านไป น้ำอัมพุทะจะข้นดั่งตะกั่วเชื่อมอยู่ในหม้อ เรียกว่าเปสิ มีลักษณะเหมือนชิ้นเนื้อ ยี่สิบเอ็ด วันผ่านไป ชิ้นเนื้อจะแปรเปลี่ยนเป็น ฆนะ มีลักษณะแข็งเป็นก้อนเหมือนกับไข่ไก่ ยี่สิบแปด วันผ่านไป ฆนะจะขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วเกิดเป็นเบญจสาขาหูต คือ ก้อนเนื้อที่มีตุ่มห้าแห่งได้แก่ หัวหนึ่ง แขนสอง และขาสอง
สามสิบห้าวันผ่านไป เด็กจะเริ่มมีฝ่ามือ นิ้วมือ และนิ้วเท้า เมื่อครบสี่สิบสองวันหลังปฏิสนธิ เด็กจึงจะมีขน มีเล็บเท้า เล็บมือ มีอวัยวะครบถ้วนทุกอย่างที่มนุษย์มี เด็กที่เกิดมาในท้องแม่นั้นมีรูปร่าง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ประการ แบบมนุษย์ดังนี้ ส่วนบนตั้งแต่หัวถึงคอ มี แปดสิบสี่ ส่วน ส่วนกลางตั้งแต่คอถึงสะดือมี ห้าสิบ ส่วน ส่วนล่างตั้งแต่สะดือถึงฝ่าเท้ามี ห้าสิบ ส่วน
การคลอด เมื่อใกล้จะถึงเวลาคลอด จะเกิดลมกัมชวาต พัดตัวเด็กให้กลับหัวลงเพื่อให้ออกจากท้องแม่ได้ง่ายยิ่งขึ้น ลมเกิดแต่กรรม หมายถึง ลมที่เกิดในเวลาที่แม่จะคลอดลูก หรือลมเบ่ง ตามคติไตรภูมิพระร่วง เชื่อว่าเด็กที่คลอดออกมาแล้วร้องไห้และตัวเด็กร้อน เป็นเด็กที่มาจากนรก ที่ร้องไห้เพราะคิดถึงความทุกข์ยากลำบากที่เคยเจอ เด็กที่เกิดมาพร้อมเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ตัวเด็กเย็นสบาย เป็นเด็กที่มาจากสวรรค์ ที่มีรอยยิ้ม หัวเราะ เพราะคิดถึงความสุขเดิมที่เคยเกิดขึ้น